สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัตติดแบงค์นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่วันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกันทั้งหมด สามคู่นะครับคู่แรกเป็นฟุตบอลคาราบาวครับนะครับเป็นเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีนะครับคู่นี้เล่นกันที่เวมบลีย์นะครับคู่นี้ชอบลิเวอร์พูลมากกว่านะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลช่วงหลังดูว่าเกมรุกนั้นดุดันกว่าแม้ว่าวันนี้จะมีโรเบโตฟิมิโนก็ตามนะครับรวมถึงเดียโก้โชต้าแม้ว่าจะมีโอกาสลุ้นลงสนามนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นหายจากการบาดเจ็บแล้วแต่ว่าคาดว่าจะออกสตาร์ทด้วยการเป็นแค่สำรองก่อนนะครับทำให้สามตัวรุกวันนี้เป็นมาเน่ซาร่าแล้วก็หลุยส์ดีอาร์สนะครับในขณะที่แดนกลางนั้นมีฟาบินโญแล้วก็เตียโก้อันคันทาร่านำทัพเช่นเดิมนะครับ ส่วนเชลซีเองนะครับวันนี้สภาพทีมถือว่าอยู่กัน ค่อนข้างที่จะพร้อมหน้าพร้อมตานะครับวันนี้แนวรุกนั้นมีการปรับนะครับวันนี้ใช้ไคฮาแวร์ตยืนเป็นหน้าตัวเป้านะครับส่วนสองตัวริมเส้นเป็นคริสเตียนพูลิซิชแล้วก็ฮาคิมซีเยกนะครับดูจากฟอร์มโดยรวมดูจากตัวผู้เล่นผมชอบลิเวอร์พูลมากกว่านะครับมองว่าลิเวอร์พูลนั้นเกมรุกดุดันกว่าทีมเวิร์กดีกว่าเกมรับก็ดูนิ่งกว่านะครับวันนี้น่าจะบดเอาชนะเชลซีได้คู่นี้เล่นกันที่เวมบลีย์นะครับเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นเกมระหว่างโบคุมเจอกับไลป์ซิกนะครับไลป์ซิกนั้นเล่นค่อนข้างถี่นะครับเล่นในฟุตบอล ยุโรปมานะครับในเกมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเล่นในฟุตบอลยุโรปมานะครับวันนี้เจอกับโบคุมก็ยังมองว่าได้เปรียบนะครับสภาพทีมนั้นถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับแนวรุกนั้นมีอังเดรซินวาคริสโตเฟอร์คุนคูดานี่โอโมนำทัพนะครับในขณะที่เจ้าถิ่นโบคุมเองไม่ว่าฟอร์มช่วงหลังจะดีนะครับห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครแต่ถ้าเทียบทีเด็ดทีขาดในแนวรุกนะครับก็ต้องบอกว่าไลป์ซิกนั้นดีกว่าวันนี้เชื่อว่าไลป์ซิกน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะเหนือโบคุมได้สำเร็จนะครับเชียร์ไลป์ซิกไปนะครับปิดท้ายที่ ฟุตบอล ลาลิกาสเปนนะครับวันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกันอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่สุดท้ายก็คือเกมระหว่างบาร์เซโลนาเจอกับบิลเบานะครับบาร์ซ่าก็เป็นอีกทีมนึงครับที่ว่าเล่นฟุตบอลช่วงเนี้ยโปรแกรมค่อนข้างถี่เลยนะครับพวกเขาเพิ่งเอาชนะนาโปลีมาได้ในฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับในรอบเพลย์ออฟนะครับวันนี้เจอกับแอดบินเบาก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักนะครับแนวรุกนั้นยังเป็นโอบาเมยองยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับส่วนสองตัวริมเส้นวันนี้นะครับก็จะเป็นอาดามาตาโอเล่อีกคนหนึ่งก็คือเฟรานตอเรสนะครับส่วนแดนกลางก็จะมีพวกเซโกบุสเคสนะครับแฟรงกี้เดยองพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับในขณะที่บินเบาเองนะครับวันนี้ไม่มีนิโก้วิลเลียมนะครับกองหน้าที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับอีกคนหนึ่งที่ลงไม่ได้ก็คืออเล็กเบเลนเกนะครับที่ติดโทษแบน วันนี้ไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับ คู่หน้าเป็นลาอูลกาเซียกับอินยากี้วิลเลียมนะครับ บิลเบานั้นผลงานช่วงหลังถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าพวกเขามีโปรแกรมสำคัญนะครับกับบาเลนเซีย รออยู่ในฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนะครับ รวมถึง บิลเบานะครับ เวลาเจอกับบาร์เซโลนาก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักนะครับ วันนี้เชียร์บาร์ซ่าครับแม้ว่าบาร์ซ่านั้นจะเล่นในฟุตบอลยุโรปมาก็ตาม แต่ช่วงนี้จะบดเอาชนะบิลเบาได้สำเร็จเชียร์บาร์เซโลนาไปนะครับ ฝากไว้ สาม คู่นะครับ พรุ่งนี้เป็นบอลต่อล้วนๆเลยนะครับลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาแล้วก็ไลป์ซิกนะครับ คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ